งานตัวนี้ก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือการเจาะรูครับ นี่ครับ นี่งานจริง เจาะรูตัวนี้ก็จะไปขึ้น cnc ต่อนะครับ งานก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ สปอกเก็ตแบบ 2 ชิ้นหรือแบบ two part ใส่น็อต นะครับ ตัวนี้ทำการปาดหน้าเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็เจาะรูแล้วก็ไปให้ cnc กัดต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นคลัตช์ไนลอนครับ คลัตช์ไนลอน ไปดูการเจาะรูครับ ตัวนี้ดอกสว่านเราก็จะทำการรับใหม่ครับ รับ ตัดคมมันออกเพื่อ ไม่ให้มันดูดครับไม่ให้พลาสติกดูดดอกสว่านนะครับ รอบก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 300ไม่มีดูดครับ ท่านไหนที่มีปัญหาไอ้ พลาสติกดูดสว่านครับ แนะนำให้ ตัดคมสว่านออกครับ แต่ไม่ต้องเจียออกเยอะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เข้าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ